สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ครับวันนี้ต้อมมารีวิวนะครับรถเครนขนาด 25 ตันนะครับ ตัวนี้เป็นของ TADANO นะครับ ครับเป็นรุ่น GR นะครับ 250 N1 ครับตัวนี้ปีผลิตอยู่ที่ 2004 นะครับ ระบบไฟฟ้า safety ครบเลยนะครับ ก็ตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ครับเป็นเครนของ TADANO นะครับ เครน4ล้อนะครับ ขนาด 25 ตันนี่นะครับ ตะขอ 25 ตัน ครับ ตะขอเล็ก 3.5 ตันนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น power jib นะครับ ระบบไฟนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ รถเช็คพร้อมใช้งานนะครับ ครับ power jib นะครับตัวนี้ ระบบเลี้ยวล้อนะครับ 4 ล้อเลยนะครับ พร้อมใช้งาน นี่ครับ สภาพก็เดิมๆนะครับ เคโว25 ตันนี่ครับ ชุดปั๊มขับสลิงนะครับ ยางก็ 70-80% นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ปี 2004 นะครับ เป็น GR แล้วนะครับ N1 ครับ รถนอกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มือ2นะครับ ตัวนี้มือ2ใช้แล้วจากญี่ปุ่นนะครับ แต่ไม่เคยใช้ในไทยนะครับ นี่นะครับ ก็ชุดแพร control เดิมๆนะครับ แห้งดีนะครับ รถสวยเดิมแห้งๆเลยนะครับ ระบบไฟฟ้า safety ครบเลย นี่นะครับ นี่นะครับแผ่นเพจนะครับ GR 250 N1 ปี 2004 TADANO นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ หน้าจอนะครับ ระบบ safety ครบเลยนะครับ ความปลอดภัยมีให้เต็มนะครับ ระบบแอร์มาพร้อมนะครับ นี่ครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดหารถเครน 25 ตันนะครับ จะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นก็ทักทายสอบถามต้อมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 087-911-8593 นะครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบยังไงช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ